ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลาย
พ่อเจ้าพูดอย่างนั้นเชียวหรือกุมารทอง
จริงสิ หากไม่จริง พ่อจะกล้าพูดให้เสียเชิงชายได้เยี่ยงไรเล่า
เจ้าโหม เดินเข้ามาใกล้ๆข้าหน่อยสิ ใกล้อีกสิ ใกล้อีกเจ้าโหม แล้วสั่นทำไมเนี่ย
เออ เออข้า ข้ากลัวแม่นะขอรับ
กลัว กลัวอันใดหรือ
กลัว กลัวว่า แม่จะปล้ำข้า
เจ้าโหม กุมารทองหัวเราะอันใด
น้าหงชักเหมือนพ่อไปเสียแล้ว
เหมือนเยี่ยงไร
พ่อของหนู พ่อใกล้สาวคนใด สาวคนนั้นเป็นสันเธอเหมือนโดนมนต์เสน่ห์ เวลานี้น้าหงก็เช่นกัน ชายเดินเข้าใกล้ก็สั่นเทิม เพราะมนต์เสน่ห์ของน้าหงพลายจ้ะ
<laughs> เช่นนั้นหรือ งั้นก็แสดงว่าน้ามาถูกทางแล้วล่ะสิ
น้าหงหากทำอันใดให้พ่อไม่พอใจ หรือไม่ไว้ใจ สักวันพ่ออาจจะตัดปัญหาด้วยการส่งน้าหงไปผุดไปเกิดจ้ะ
กุมารทอง เจ้าคิดว่าพ่อเจ้าจะทำเยี่ยงนั้นจริงหรือ
น้าหง พ่อหนูมีงานต้องทำมากมายนะ หากน้าหงจะไม่พ่อหนักใจจนเสียงาน คนอย่างพ่อหนูจะเลือกงานมากกว่าเลือกผู้หญิงจ้ะ หรือบางครั้ง หากตัวพ่อเองนั่นแหละที่ทำงานเสีย พ่อยังอาจเลือกสละชีวิตตนเอง เพื่อให้งานเดินหน้าต่อก็ได้นะจ๊ะ นับภาษาอะไรกับลูกเมียที่พ่อจะตัดไม่ได้ เพื่อให้กับงานราชการจ้ะ
กุมารทอง พ่อเจ้าจะทำตัวเยี่ยงพระเวสสันดรเชียวหรือ
จ้ะน้าหง พระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมี ส่วนพ่อน่าจะบำเพ็ญวิริยะบารมี คือการทำงานให้ลุล่วงเป็นอย่างดี
งั้นเรารีบไปกันเถอะ ใกล้ถึงเรือนมาแล้วยัง
ใกล้แล้วจ้ะน้าหง
ดีมาก งั้นทำตามแผน นี่เจ้าโหม
ขอรับ
เจ้าก็เล่นเป็นพ่อเลี้ยงใจร้ายให้มันเนียนแล้วกันนะ อย่าให้พวกมันสงสัย
ขอรับ กระผมจะพยายามขอรับ
ดีมาก
อ่ะน้ำ
อืม อืมเฮ้ยเจ้าหนูเจ้าหนู
ช่วยด้วย
เจ้ามีใครมาหรือ
ทอง ช่วยด้วย
น้องสาวน้องสาววิ่งมามีอันใด
พี่ชายช่วยลูกชายข้าด้วยเถอะ
ให้ช่วยอันใด
ช่วยให้รอดพ้นจากพ่อเลี้ยงของเขา
อันใดนะ เจ้าเด็กนี่
ลูกชายข้าเองจ้ะ
เฮ้ย อยู่นี่เองหรือ ข้าจะฟันให้ตายคาดาบไปเลย
พี่ชายช่วยลูกชายของข้าด้วยนี่พ่อเลี้ยงของเขาจะตามมาฆ่าลูกของข้า
ไอ้สุกจัดการมันเพราะเองเก่งเรื่องดาบยิ่งนักไป
นี่เองไปขวางทางข้าทำไม
เอ็งจะฆ่าผู้หญิงกับเด็กไม่ได้
นี่เองแสหาเรื่องหรือ
เอ็งจะทำไม
พี่ชายพี่พาลูกชายข้าไปด้วยเถอะนะ
อันใดนะเจ้าจะยกผู้ชายเจ้าให้ข้าหรือ
ใช่จ้ะถึงเขาอยู่นะจ๊ะเขากับพ่อเลี้ยงต้องฆ่ากันตายแน่
อันใดนะ ลูกชายเจ้าตัวเล็กนัก
แต่เขาเนี่ยร้ายเอาเรื่องนะจ๊ะพี่ชายเมื่อวันก่อนเขากับพ่อเลี้ยงของเขาทะเลาะกันเจ้าเด็กนี้ก็เลยเอาดาบไปฟันที่แขนพ่อเลี้ยงของเขาวันนี้พ่อเลี้ยงของเขาก็เลยมาเอาคืน พี่ชายพาเขาหนีไปด้วยเถอะนะจ๊ะ
อ๋อ เจ้าเด็กนี่ดุแท้
ทองทอง ทองไปกับลุงคนนี้เถอะนะ
แล้วแม่จะอยู่กับพ่อเลี้ยงเหรอจ๊ะ
ใช่ เพราะว่าเขา คมคายยิ่งนัก
ท่านลุงพาข้าไปทีเถอะ แม่เยี่ยงนี้ข้าหาอยากอยู่ด้วยไหม
ไอ้สุกรีบไปเด็ดศึกเราจะรีบไปกัน
เออได้ เอ็งจะยอมแพ้ข้าไหม เฮ้ย
อย่าพี่ชายข้ายอมข้าสู้ท่านไม่ได้
ไปกันยังวะ
ไปเจ้าหนูไปกับข้า บุญแท้ๆอยู่ๆก็ได้เด็กมาโดยแบบไม่ต้องออกไปค้นหาที่ใด
แม่มันให้มาเลย
แม่มันรักสามีใหม่ยิ่งกว่าลูกอีก <laughs> ไป
แผนสำเร็จแล้วแม่หงพาย
ถูกต้อง มันคงเอาตัวกุมารทองไปรวมกับลูกนางแหม่มที่หายไปนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นแผนสำเร็จแล้ว แม่หงพาย
มองข้าทำไม
แม่คุณ ได้โปรดส่งข้ากลับไปหาท่านขุนแผนด้วยเถิด ข้าอยากกลับไปทำงานรับใช้ท่าน
ไม่อยากจะอยู่ใกล้ๆข้าแล้วงั้นหรือ
ข้าหาอยากไม่
งั้นมองตาข้า บอกให้มองตาข้ายังไงล่ะ
เออ เออ แม่หงพาย อย่ายั่วยวนข้าเลย ข้ากลัวแม่นัก เออโอ๊ย
กลัวอันใดเล่า
เออ ข้ากลัวว่า แม่หงพายจะปล้ำข้าเสียกระมัง
เจ้าโหม เพิ่งเคยเจอผู้ชายโง่งมก็ครั้งนี้แหละ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนถ้าเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
ขุนแผน แสนสถาน